กลายเป็นนักเตะที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพไปแล้วสำหรับบิ๊กตู้ลูกากูครับล่าสุดเอเจนซี่ไม่ปลื้มมากๆเลยครับพร้อมแยกทางกับลูกากูแล้วณเวลานี้อันนี้เป็นรายงานข่าวจากกาเซสตาเดโลสปอร์ตครับสื่อเจตาลีครับบอกว่ามีรายงานเลยว่า Roc Nation ครับบริษัทเอเจนซี่ดังนะพร้อมที่จะแยกทางกับลูกากูหลังไม่พอใจที่นักเตะไปต่อเจรจากับยูเวนตุสและทำให้อินเตอร์มิลานถอนสมอไม่เอาตัวแล้วเราต้องบอกว่าเอเจนซี่ที่มี เจ ซี เป็นเจ้าของนั้นพร้อมที่จะแยกทางกับลูกากูแล้วนะครับเซบาสเตียนเลอดูได้รับมอบหมายเป็นเอเย่นของลูกากูในการเจรจาย้ายทีมและเขาก็มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของลูกากูที่เลือกเมินอินเตอร์มิลานแถมทำงานโดยไม่ให้ Roc Nation เข้ามาเกี่ยวข้องส่วนทางตัวแทนของ Roc Nation เองก็บินไปถึงประเทศเบลเยียมในวันเสาร์เลยนะครับเพื่อทำความเข้าใจกับจุดยืนของลูกากูและพยายามเจรจาให้การย้ายสู่อินเตอร์เกิดขึ้นทาง Roc Nation เขาผิดหวังกับการตัดสินใจของลูกากูเป็นอย่างมากเลยที่ไปแอบเจรจากับยูเวนตุสครับโดยเฉพาะที่พวกเขาเคยทำแคมเปญบนโซเชียลมีเดียในเดือนเมษายนหลังแฟนบอลของยูเวนตุสเหยียดสีผิวใส่ลูกากูระหว่างเกมโคปาอิตาเลียนะฮะไม่จำในตอนนั้นตอนนี้ครับ Roc Nation เลยตั้งใจที่จะแยกทางกับลูกากูแล้วและจะแจ้งให้เจ้าตัวทราบในสัปดาห์หน้าเมื่อแก้ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ภาพลักษณ์กับสปอนเซอร์ได้แล้วนะครับอือพอกันทีไม่เอาแล้วบิ๊กตู้ลูกากูครับโอ้โหเหมือนนกสองหัวยังไงอย่างนั้นเลยนะครับที่ไหนได้ไปแอบเจรจากับม้าลายยูเวนตุสครับอืม